สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เราครับผมมาเจอกับพี่ต่อนะ มี skin เข้ามาครับผมเป็น skin ของลูกแก้วนะฮะ fighter ชื่อว่า Fire Beat Beaster ป่ะเออมันเป็นแบบ การต่อสู้คือลมหายใจอะไรอย่างงี้ไหมประมาณนั้นแหละมั้ง ก็มันมีเติมให้เติมอันนี้ด้วยครับสิบคูปองแล้วเราจะได้ลูกแก้วมาใครที่เคยสะสมเนาะ อ่ะเดี๋ยวพี่กดเข้าไปให้ให้ดูแบบง่ายๆกัน ก็แบบเร็วๆแล้วกันเสียงมันมันปั่นนะตึ้ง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 เราต้องพยายามพูดให้ดังกว่าเสียงปั่นมันอ่ะ กดเข้าไปดูกันนี่ครับมันเป็น skin ใหม่ที่เป็น skin เข้ามาในลูกแก้วผลึกกาลเวลาเนาะ เฮ้ย ต้องมีหรือว่าตัวหลักแต่จริงๆอ่ะไปรับ ไอ ดี นู้นก็ได้เนาะแต่เรารับตัวหลักก็ได้นี่เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการรับลูกแก้วทำยังไงฮะ แล้วเราในคลิปนี้เราจะได้สอง skin เลยเพราะว่าเราจะได้เติมปองต้นเดือนนี่แหละฮะ มันเป็น skin อะไรอ่ะนี่ดาซี่อ่ะเออนี่ฮะ เราเติม เราเติมเราเติมไปสิบคูปองแล้วเราได้ skin เลย แล้วเราจะได้มันประมาณสิบลูกป่ะเดี๋ยวนะ อันนี้ได้แพ็คละสองป่ะ ได้กี่แพ็คอ่ะนี่ก็มันจะสะสมจากตรงนี้เนาะ แต่พรุ่งนี้มาล็อกได้นี่ฮะมันได้ทั้งหมดกี่ลูก ตรงนี้สาม login สอง มันเขียนบ้างว่าได้กี่ลูก หนึ่งลูกแก้วหนึ่ง สอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเนาะนั่นแหละได้ประมาณนี้ฮะลูกแก้วก็ได้ประมาณนี้เราเรามาเก็บจากตรงนี้มันมันยังได้คุ้มกว่านะ พี่รับเลยกันอ่ะ ฮึบ มาแล้วครับ skin ดาซี่คุณหมอแล้วกันนะมีเข็มฉีดยาขนาดนี้ บุ้ม อ่านว่าอะไรวะ <laughs> กูโคตรมีปัญหางาน skin แล้วช่างมันเถอะ มันเพิ่มมาหนึ่ง skin แล้วอ่ะไม่เป็นไร มันเป็น skin ระดับ limited สีเขียวนะครับมันไม่มีเอฟเฟกต์เนาะน่าจะเป็นคุณหมออะไรเดี๋ยวมีพยาบาลอยู่ข้างหลังด้วย ซี ซีลิน ซีลิน ลิ้นแข็งเลยเราเจอภาษาอังกฤษไปเออช่างมันเถอะ ใครรู้ว่าอ่านว่าอะไรก็มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับอุ้ยเป็น skin ที่เจ็ดหกเจ็ดพอดีเลยว่ะอ่ะ โอเคครับ เราก็จะได้ตรงนี้พี่จะมาบอกว่าเราเติมสิบปองเราจะมารับลูกแก้วได้ตรงนี้เมื่อก่อนมันจะได้ประมาณสิบลูกมั้งจริงๆสิบลูกอะประมาณ คงไม่ใช่ห้าลูกใช่ลูกแก้วใช่ลูกแก้วเนี่ยเห็นไหมเขาเขียนอยู่ว่าสิบลูกเห็นไหมเออก็ไม่อ่านให้ดูให้ดีเนี่ยมันจะได้สิบลูกเห็นไหมจากการเติมสิบปอง เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะเราต้องมาจากตรงนี้อ่ะน้องๆ เฮ้ยมึงเลิกทำเสียงปั่นกูได้ปะ เบาลง อืม ให้มีเสียงหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะเหงาอ่ะเนี่ยครับไม่งั้นเราต้องมาเติมซื้อจากตรงเนี้ยตั้งลูกละสี่สิบเก้าบาทอ่ะ เออสี่สิบเก้าปองอ่ะนะ ยังไง โอเค อย่างนี้ถูกกว่าเนาะสิบลูกก็สี่ร้อยห้าสิบแล้วนะเติมสิบปองได้นะครับ แล้วก็เราก็ไปสุ่มตรงนี้ครับผมมาตรง item ไม่ใช่มาตรงลอตเตอรี่ครับผมแล้วก็มาที่ การสุ่มลูกแก้วสีทองเห็นไหม เนี่ยแล้วพี่ดูดิพี่สะสมเก็บเก็บมาจนได้เก้าสิบกว่าลูกแล้ว คือรอบเนี้ยไม่มีดวง คือ เรา ต้องสุ่ม ให้ครบหกสิบลูกครับผมหรือว่าหกสิบครั้งเราจะได้การันตีตอนนี้พี่สุ่มไป ห้าสิบหกครั้งแล้วเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวลองดู มันเขียนการันตีมันก็ไม่เขียนไปนะแต่นี่เห็นไหมเขาบอกว่าการันตีผลึกกาลเวลา ในการเล่นหกสิบครั้งคือได้แน่นอนครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองสุ่มให้ดูอีกสี่ครั้งนะฮะ เรามีอยู่นะไม่งั้นถ้าเราเราสุ่มทีนึงก็สี่สิบห้าปองเท่ากับราคาที่เราซื้อเลยนะ ห้าปองว่ะเย้ห้าลูกลดราคาว่ะจากปกติเท่าไหร่นะ แม่งโคตรเหลี่ยมเลยวะไอเนี่ยไอร้านค้าพเนจรโคตรเหลี่ยมดู แตะไม่ได้เลยน่ะ โอ้ยไม่เอานะอย่าไปแตะโดนนะกดดูรายละเอียดไม่ได้แล้วดูดิมันไปฝังอยู่ข้างในเห็นไหมไออีอีการดูรายละเอียดอ่ะไอเหี้ยเหลี่ยมจริงๆขอด่าหน่อยเถอะ แม่งมึงจะให้กูไปกดโดนดิกูแบบไม่สนับสนุนนักรีวิวเลยจริง เราดูลูกแก้วสีทองต่อฮะอ่ะกดไปจะบอกว่าดูให้ดีๆก่อน เฮ้ยลูกแก้วสีทองมาออกตอนนี้ก็ไม่ดีนะ เออได้ตังค์ อีกสามลูกครับผมได้ห้าสิบเจ็ดแล้วเนาะพี่สุ่มค้างไว้ไง ปั้มกะอยู่ว่าเอ้ยเดี๋ยวมันน่าจะมี สกินใหม่มาก็เลยให้ดูอ่ะสองครั้งแล้ว ปึ๊บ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  เราก็จะสามารถได้ skin ได้อะไรจากตรงนี้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวดูกันว่าจะได้จริงหรือเปล่าครับครั้งสุดท้ายแล้วฮะห้าสิบเก้าเราสุ่มอีกครั้งก็จะเป็นหกสิบแล้ว เอ้ยนี่ไงเวลา skin มันจะออกมันจะเป็นสีทองทองรอบอย่างนี้เห็นไหมคือมันส่งไปทางไหนมันก็เป็นสีทองอ่ะแต่พี่เคยสุ่มออกก่อนนะเหมือนไอตัวเด็กอ่ะตัวเด็กแม่งโคตรโชคดี สุ่มแบบบางทีไม่ถึงสามสิบอ่ะยี่สิบกว่าก็ออกละก็ได้ลูกแก้วสีทอง นี่ครับมันจะส่องเป็นสีทองแบบนี้ปึ้ม ปึ้ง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 ทองรวมๆกันทุกด้านมันก็จะเป็นสีทองแตกออกมาแบบนี้เลย อ่า yes อ้าวไม่มีคนละแตกแล้ว นี่ไงเขาเขียนอยู่ว่าใช้แลก skin สุด limited ครับผม ผลึกกาลเวลาเงี้ยมันก็จะมารีพอเราครบแล้วมันก็จะมารีใหม่ นี่แต่พี่จะสุ่มตรงนี้ให้ครบก่อนนะ นี่ คือมันจะมีระหว่างการสุ่มเนี่ยถ้าเราสุ่มครบสามสิบครั้งเนี่ยเราจะได้ลูกแก้วคืนอีกสามลูกนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ลองสุ่มไป เฮ้ยออกไม่ใช่แม่งออกออกอีกลูกนึงนะเฮียแต่ก็ไม่แน่มันอยู่ที่ดวงนะ ถ้ามันไปอยู่ที่สีทองมันจะได้ ไม่เป็นไรสุ่มค้างไว้นะ มันจะแบบมีความหวังอะถ้ามันไปอยู่สีทองปึ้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 ง อ่าไม่ไม่ไม่ เออออกโชว์น้องๆไปหน่อยดิ ไม่มีว่ะมันไม่มีเส้นสีทองเข้ามาเลยอะ ฮึบไม่มีดวงเลยเหรอฟริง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  มันก็มี skin นะเว้ยเนี่ยของรางวัลมันมันมีอยู่นะเนี่ยของรางวัลมันมี skin นี่แล้วมีฮีโร่มี skin legend พี่เคยได้ skin legend จากตรงนี้ด้วยนะ เอฟเฟกต์สังหารเอฟเฟกต์วิ่ง ถาวรแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์วิ่งเอฟเฟกต์สังหารก็ถาวร แล้วก็ skin heroic ไม่มีฮีโร่ อ่ะสุ่มให้ครบสามสิบ <laughs> ไม่มีดวงว่ะ เอ้ยสีม่วงอ่ะ skin แตกนี่ไง skin heroic มาละ อ่ะครับสุ่มอีกทีหนึ่งแล้วกัน นะโมอย่าวิ่งลูกไม่เอาป้าทำคลิปอยู่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันไม่เด้งมันไม่เด้งสีทองให้ดูเลยวะปุ๊บยังไม่ได้เลย เนี่ยถ้าเรามาสุ่มตอนที่ช่วงที่มันมาเนี่ยเราก็จะได้คืนสามลูกเนาะ ได้คืนไปไม่เป็นไร ป่ะเดี๋ยวเราไปแลก skin กันดีกว่าเรากดแลก skin ตรงนี้ก็ได้นะฮะมุมขวาสุดอย่างนี้ปุ๊บ พี่แลกอะไรไปบ้างแล้วเนี่ยก็แลกไปครบแล้วนี่ แลกครบไปแล้วนะอันนี้คือแลกหมดแล้วอ่ะมาแลก skin ใหม่กันครับผม บุ้มมาแล้วครับผม โตโร่ ไฟเออร์บีส ไฟ ไฟเดอร์โอเค นี่มึงเป็นวัวจริงปะเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนเลย มันเป็น skin ระดับ limited สีทองนะครับมันไม่ใช่สีส้มและสีทองเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไป ไปรีวิวดูกันดีกว่าแล้วก็ไปเอาไอตัวไอตัวโมเดลดาซี่ตัวเมื่อกี้มาดูกัน สรุปว่า คลิปนี้เสียไปสิบปองแล้วเพราะในการเติมเดี๋ยวเรามา login ล็อกไปเรื่อยๆครบเจ็ดวันมันดีนะเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นกิจกรรมแบบนี้ถ้าบางทีเราเข้ามาในเกมแล้วมันก็ปุ๊บไปเลยอ่ะมันไม่เหมือนไอ้ login กระโปกอ่ะไอ้ที่มัน login กระโปกคือมัน login แบบ login กระโปกคือตรงนี้เดี๋ยวพี่มีเกาะประมาณเดี๋ยวก่อนนะ ปุ๊บไม่มี login login กระโปกคือตรงนี้ คือบางทีเราเข้ามาแล้วอ่ะมันก็ ต้องมากดอีกอ่ะอี login กระโปก ไปไหนเนี่ย การเช็ค login เนี่ย ชอบขึ้นตลอดเลยว่าต้องให้ชดเชยอ่ะแต่ถ้าเราเปิด Battle Pass เราก็จะชดเชยได้สามครั้งเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันดีกว่ารีวิว skin เอฟเฟกต์ครับผม เดี๋ยวเรามาดูตอนเลือกกันนี้มันจะมี เอฟเฟกต์ว่ะ ปกติโตโร่มันจะมี skin ที่มีเอฟเฟกต์ก็มีอันนี้เนาะ อันนี้ตัวหลักไม่มี <laughs> แต่แต่ตัวเด็กมีตลกเนาะมันลดราคาถูกไงตอนนั้นที่ไปลดราคามันได้ตัวเด็กได้ร้อยเก้าเก้าแต่ตัวหลักแม่งแพงราคาเต็มอยู่ที่เนี่ยอันนี้มีเอฟเฟกต์เนาะเขาก็ชอบใช้กันอันนี้เก้าร้อยสิบปองเนาะแล้วก็คนเก่งถึงจะมีนะ skin เนี่ยมันจะเป็น skin rank เนาะอันนี้ที่มีเอฟเฟกต์อ่ะมันต้องอยู่ rank con แล้วก็ไปทำ quest เนาะพี่ยังไม่ได้นะพี่ไม่เก่งขนาดนั้นไม่ไม่ได้ขึ้นไปทำ quest แล้วก็นี่ฮะที่เราจะได้อีกอันหนึ่งก็คือ จากนี้ปุ้มโนจะเป็นสีแบบนี้ตุ้มตุ้มตุ้มเป็นสีม่วงๆนะครับ กด เดี๋ยวมาดูคู่ต่อสู้เราเลือกเป็น skin ของดาซี่ที่เราได้มาเมื่อกี้นี้นะ skin คุณหมอดาซี่ เขาเป็น mage ปะ อืม ไม่ค่อยได้เล่น Shadow Zego skin เขาก็ไม่ค่อยได้มีเยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์นะเนี่ย แต่นี่มีนะ อันนี้มีเอฟเฟกต์อ่ะ อันนี้ไม่มี เฮ้ย จะบอกว่าเขาไม่มีเอฟเฟกต์ก็ครึ่งครึ่งว่ะ อันนี้มีแล้วแต่ยังไม่ได้เปิด อ่ะ นี่ครับ skin ที่เราเพิ่งได้มาฮะ skin คุณหมอครับผม ไปเดี๋ยวไปดูเอฟรีวิว skin ของโตโร่กันครับผม โอเค มาอยู่กับ skin Fire Beast Fire มา ลมหายใจคือการต่อสู้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่ะ เรามาดูการเดินของตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มันดูเหมือนเป็นวัวปีศาจเหมือนปีศาจวัวในเรื่องนี้ป่ะ เรื่องไซอิ๋วอ่ะ อ่ะ
อิ๋ว
โจมตีปกติ อ๋อ อิ๋วอ่ะลูกนี่ โจมตีปกติก็เป็นสีม่วงๆ ฟึบ
อ้วน
ฟึบ ฟึบ ฟึบ
กัก
ฟึบ
กัก
กักอีกอย่างวะ อ่ะ skill แรกครับผม ปุ้ม skill แรกพุ่งทะลุกำแพงได้
กัง
อู้ พุ่งไกลนะเนี่ย พุ่ง อู้ พุ่งไกลนะเนี่ย เอาไว้แบบหนีได้นะเนี่ย ปุ๊บ ทะลุนี่แบบสบายเลย skill สองครับผม ปุ้ม โอ้ พื้นแตกเป็นสีม่วงครับผม ปุ้ม โอ้ แรงอยู่นะเนี่ย ก็แรงสิ มึงเลเวลสิบห้าแล้วนี่ <laughs> ว่ามันพุ่งไกลนะเนี่ย มันพุ่งแบบดี ulti ไปทางนู้นดีกว่า ulti อืม
คิง
ตุ้ม ตุ้ม
ก
โอู้ ulti สวยเว้ย ulti สวยเว้ย มีท่า warp ป่ะเนี่ย ปุ้ม ปุ้ม
กากา
ปุ้ม
กา
โอ้ ดาซี่ ดาซี่ อะ มี warp ปะ มี warp ก็เกินไปแล้ว เฮ้ย เอ้ย นี่ท่า warp เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฮะ มันเป็นท่า warp มันหรือว่าเป็น อันนี้มันเป็นท่า warp ที่มันแถมมาเราวะวะ กูเริ่มงงแล้ว ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเราปล่อยตัวดาซี่มา มาดูโมเดลเขากัน เขาไม่มีเอฟเฟกต์หรอก งงแล้วกู อันนี้มันเป็นท่า warp ของเราเหรอมั้ง คงไม่ใช่แบบนี้นะ มัน festival มันอะใช่ป่ะ โอ้แต่มันก็เข้ากับอันนี้พอดีเลยอะก็ทำให้เรางงอีก มันเสิร์ฟเป็นโทนสีม่วง อ่า นั่นน่ะ มาละ ดาซี่ โอ้ เข้าดีเว้ย เออ ก็สวยดีนะ นะ ใครอยากได้ลองเติมดูฮะ สิบปอง ถ้าสิบปอง อุ๊ย อืม stun stun ปุ้ม อืม skill สองสวยว่ะครับ skill ulti ปุ้ม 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 อ่า เล่นโตโร่แบบมีแบบความสวยหน่อยเนาะ ใครเป็น main โตโร่ก็น่าจะถูกใจเลยแหละครับ ปั๊ม ปั๊ม เออ ช่วงนี้ดีนะ skin มัน เออ ต้องแบบฟรีๆอะไรบ้างเดี๋ยววะ เออ เนาะ บางคนเขารอแลกอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะมี skin ลูกแก้วมาอีกอ่ะ น้องๆก็เติม เติมไว้นะ รอบละสิบปองก็ถือว่าคุ้มนะครับ
เย้า
พี่เพิ่งรู้เนี่ยว่าโตโร่มันกระโดด แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ พุ่งได้ไกลมาก ปุ่มโอเคครับประมาณนี้เนาะสบายสบายสไตล์เราครับผมชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วก็ดูแลคนในครอบครัวด้วยนะครับ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ของคุณครูของสังคมและเป็นเด็กดีของพี่ต่อด้วยนะครับตั้งใจเรียนนะเพราะว่าการเรียนเป็นประตูสู่อนาคตครับเกมเอาไว้ค่อยเล่นเนาะทำงานบงงานบ้านให้เสร็จก่อนแล้วก็ช่วยเหลือพ่อแม่ด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าพ่อครับผมอยากได้ skin นี้ครับแม่ครับแต่ไม่ผมนะครับ <laughs> ถ้ามันไม่เดือดร้อนนะก็ลองดู โอเคครับผมไปละสบายสบายสไตล์แล้วครับผม รักษาความดีเปรียบเสมือนเกลือรักษาความเค็ม นะครับน้องๆแล้วถ้าเราเป็นเด็กดีเป็นคนดี รับรองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ความดีไม่ทิ้งเราแน่นอนครับผมอย่างที่เขาว่าความดีไม่ทิ้งคนดีแล้วก็คนดีก็ไม่ทิ้งความดีเช่นเดียวกันครับโอ้ยไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสบายสบายสไตล์แล้วครับผมเออ bye bye เก่งมากลูก เฮ้ยดี skin นี้ เหมือนปีศาจวัวจริงนะเออแล้วก็เอาไซอิ๋วมาเล่นกับกับทีมได้เลย <laughs> เป็นปีศาจวัวกับไซอิ๋วได้เลยนะ skin ไซอิ๋วอะกับปีศาจวัวเนี่ยเข้ากันเลย
เข้า
เออเข้าเออเข้าสวย เอ้ยสวยดีว่ะโอเคครับผมครบถ้วนนะครับในวันนี้วันนี้ทำไปหลายคลิปอยู่ว่าแยกแยกกันไปไม่รู้ว่ามันจะเร็วกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ <laughs> ไปแล้วครับบาย
การ
อืม สรุปว่า skin นี้ไม่มีท่า warp นะครับนี่พี่ลองเข้าใหม่มาดูทีนึงอันนี้มันก็คือท่า warp ของเราจาก ที่เราได้มาจาก Warrior Pass นะครับโอเค แต่มันก็เข้ากันหมดเลยเนาะอันนี้ก็ดูเข้าเนาะ ท่า warp อันนี้ก็ดูเข้านะเมื่อกี้ก็ดูเข้านะเออ ลองไปเอามาใส่กับ skin นี้ก็เข้าดีเออดูเท่ๆโหดๆนะครับ